หนูดีมันด้วยจ้า
น้องนายเตยเตย โอ้
ครับ
วันนี้เรามาเล่นสนามเด็กเล่นอยู่ที่ทุ่งศรีเมือง ดูสิ เยอะมากเลยเครื่องเล่นใช่ไหมเด็ก
ใช่มีชิงช้าด้วย
ๆเนี่ยมีชิงช้านี่เรากำลังเล่นชิงช้ากันอยู่ใช่ไหม
ได้
นี่
เล่นอะไร
เล่นอะไรเล่นอะไร โอ้โห
ด้วย
เตยขี่ยีราฟ
ฉันจะบอกว่ามันน่าจะของ
บึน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 บึ
หลายที
น
หลายที่
โอ้โห ระวังนะพี่ดีระวังนะ
อุ้ยกลัว ข้างล่างมี
โอ้โหน้องนายปีนเก่งมากเลย โอ้โห
ผมเป็นสไปเดอร์แมน
เป็นสไปเดอร์แมนก็เลยปีนเก่งใช่ไหม
ได้
โอ้โหปีนเก่งมากเลย โอ้โหสไลเดอร์ใหญ่มากเลยไหนสไลเดอร์ลงมาหน่อยเร็ว
อันนี้คือบ้าน
สไลเดอร์ลงมาเลยพี่ติม น้องนายมาเลยโว้พี่หนูดีมาเลยหนูดี โอ้โห
มีอะไรบ้าง
มาเลยมาเลยทีละคนนะพี่หนูดีมาโอ้เตยมาใหม่เตยมาใหม่
มามี
มาเลยจู้โอ้โห โอ้โหเยอะมากเลยอุ้ย เตยหนูดีไงอุ้ย เมื่อกี้มันมีได้ยินเสียงอะไรอ่ะเด็กๆได้ยินไหม
ได้ยิน
เฮ้ยเสียงอะไรแถวนี้อ่ะ
แล้วเราไปตามเสียงมันไหม
เฮ้ยไปตามเสียงดูว่าจะมีเสียงอะไรไหม
หนูได้ยินเสียงมาจากตรงนู้นอะ
ตรงนู้นเหรอเอาเดินไปดูซิเดินไปดูแล้ว
ใช่ตรงนู้น
เสียงอะไรนะ เฮ้ย พี่ติมเมื่อกี้เห็นอะไรไหม
เมื่อกี้หนูเห็นเงาดำๆอ่ะผ่านไปตรงหลังหนู
วิ่งผ่านหนู เหรอเฮ้ยเห็นเงาดำๆผู้หญิงหรือผู้ชาย
คงไม่มีอะไรหรอก ผู้ชาย
ผู้ชายเหรอสูงเท่าไหนสูงเท่าไหน อุ้ยสูงมาก
สูงเท่าตัวป๊าป๊าสูงเท่าตัว
สูงเท่าป๊าป๊าเลยเหรอ่
ใช
เฮ้ยเดินไปทางไหนอะ
หนูวิ่งทางนู้นหนูเห็นไปทางนู้นเขาไปเล่นกันแล้วเขาก็
ไปทางนู้นเหรอ
หายไปเลย
หรือว่าเด็กๆหรือว่าจะเป็นผี
แล้วเขาก็ปล่อยไปเลยแล้วเขาก็หายตัวไป
หรือว่าจะเป็นผี
ไปแอบดูให้ชัดไหม
ไปแอบดูเหรอ
ใส่เสื้อสีดำแล้วก็กางเกงสีดำ
อ๋อเกงสีดำเสื้อสีดำ
ไม่ใช่กางเกงสีเหลืองก็คือแบบเหมือนแบบข้างล่างเป็น
อ๋อแสดงว่าพี่ดีกับพี่ติมน่ะ
สิ่งช้ามาจังคุณ
เห็นน่ะ เป็นคนละคนกัน น่าจะมี2-3ตัวอยู่นะถ้างั้น
ฮะแม่แอบดูไหม
เฮ้ย เอาไปแอบดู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 
ผิวสีเนื้อ
เด็กๆมีไหมมีไหม
ไม่มีค่ะหากันหนูต้องไปดูตรงนู้น
ไปหาอีกเหรอ
มาสิ
เฮ้ย อ่ะไปถ้างั้นเราไปหาอีกไปหาอีก เฮ้ยเด็กๆเนี่ยเสียงประหลาดเยอะเลยแถวนี้อ่ะ เด็กๆเห็นอะไรอีกไหมอ่ะ
ไม่นะคะ
ตอนนี้ยังไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นทางไปอยู่ตรงนั้นไปดูกันนะคะ
ไปดูเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเร็วๆไปไปไป
โอ้น่าจะอยู่ตรง
โอ้ยเด็กๆมันมีว่าตอนนี้มันก็เริ่มค่ำแล้วนะเนี่ย
ไม่มี
เราต้องรีบออกจากทางนี้นะมันมีว่ามันเริ่มค่ำแล้วเนี่ย
มันก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นอีกค่ะ ใช่เฮ้ย
เสียงอะไร
เสียงตุ๊กแก
เสียงตุ๊กแกไปไหนไปไหนมาทางนี้มาทางนี้พี่ดีมาทางนี้เร็ว เร็ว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  เด็กๆตอนนี้เราก็ออกมาจากสนามเด็กเล่นนั้นแล้วใช่ไหม
ใช
เฮ้ยเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยอ่ะดูสิ
่ หนูเห็นรถไอติม
เฮ้ยไอติมเห็นรถไอติมเหรอ อุ้ยจริงๆด้วยเด็กๆรถไอติมนี่ อันนี้เขาจะมีไอติมซุปเปอร์ฮีโร่ด้วยนะ เตยเตยปิกาจู
ไอติมก็ใหญ่
อุ้ยพี่ติมกินเดอะแฟดหรอไหนขอดูหน่อยเป็นยังไงเนี่ยไอติมเดอะแฟดแสดงว่าวันนี้ไอติมกินแล้วจะวิ่งเร็วเลยใช่ไหมเนี่ยเป็นเดอะแฟดน้องไนล์เอาอะไรโอ้โหซูเปอร์แมน
ก็วิ่งเร็วเหมือนกัน
ก็วิ่งเร็วเหมือนกันใช่แล้วไอติมอะไรเนี่ย
รถ
ไอติมรถโอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะของพี่ติมอุ้ยพี่ติมเป็นเดอะแฟดนะ อุ้ยอร่อยไหมพี่ติมกินดูสิ อร่อยไหมรสชาติเป็นยังไงบอกเพื่อนๆสิ
อร่อย
อร่อยไหนของน้องไนล์เป็นอะไรโอ้โหนี่มันซุปเปอร์แมนนี่นา อร่อยไหมครับ
ปิกาจู
อร่อยเฮ้ยไอ้นี้ปิกาจูไหนทำท่าปิกาจูสิเตยเตยทำยังไงปิกาจู อร่อยไหมอร่อยไหมชิมหรือยัง ไหนพี่ดูดีเป็นอ๋อพี่ดูดีเป็นรูปรถไหนดูซิโอ้โห สีสวยด้วยอร่อยไหม อร่อยโอ้คุณเขากินปิกาจูไปแล้วข้างหนึ่งอร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
นี่แสดงว่าเราก็โชคดีเหมือนกันใช่ไหมเด็กๆดูสิเราอะหนีสนามเด็กเล่นที่ว่าเราเจอสิ่งประหลาดอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ได้มาซื้อไอติมพอเราออกมาเราก็มาเจอรถไอติมเฉยเลยใช่ไหมเด็กๆคลิปนี้ก็ต้องให้เด็กๆไปกินไอติมก่อนนะคะ
ใช่ ใช่ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ตรงช่อง Nudee TV ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ผีไม่มีจริงนะคะเพื่อนๆนี่เป็นแค่การแสดงนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย บ๊ายบา
ย
ย